สวัสดีครับผม วันนี้สิพามากินแจ่วบักแซวนะครับเนาะ กะพอดีเลิกงานมานะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องกะคิดอยากส้มครับ กะเคยเว้าไปแล้วนะครับเนาะ ทีแรกต้นนี้นะครับนี่ ดกๆ ครับ หน่วยก็ดกครับนี่ หลายครับ ก็สิพาเฮ็ดแจ่วมากินนะครับเนาะ เฮ็ดแจ่วแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วปลาแดกนะครับเนาะ แจ่วพริกป่นน้ำปลาแดกเฮานี่ครับ ก็คิดอยากครับ เปรี้ยวปากส้มปากนะครับเนาะ อยากกินเนาะ ก็เลิกงานเลยก็เลยมาเฮ็ดกินซี้นะครับเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม ครับ กะมาเบิ่งไอ้นำกันก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ ดกๆ ครับ แซวบ้านเฮาดกครับ เอิ้ง ตัวนี้แซ่บๆ เลยครับตัวนี้ พี่เคยกินบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง เคยบ่ครับ แซวแต่ละหม่องนะครับ มาคนเป็นดองครับ ดกบ่ครับคุณครับ ให้เบิ่งนำกันครับ โอ้ ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ นี่ครับ บรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศอยู่นา มาเลิกงานนะครับเนาะ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา ก็คืออยากส้มนะครับเนาะ สิพามาเบิ่งต้นมัน ต้นก็ต้นใหญ่ๆ พอดีนี่นะครับ กินแซ่บๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพากินแจ่ว นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง แจ่วปลาแดกเฮานะครับเนาะ โอ้ ข้าวคั่วหอมๆ พริกก็ตำเองนะครับนี่ครับ ข้าวคั่วก็ตำเอง ปลาแดกเป็นตอนนะครับเนาะ ใส่หัวหอมนิดนึง โอ้ เป็นตาแซ่บครับ มาครับ เดี๋ยวสิพาไปกินบักแซวแบบแซ่บๆ นะครับเนาะ มากันครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ แจ่วเฮา อู้ เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง แจ่วปลาแดกแซ่บๆ สิมากินบักแซวนะครับนะ ต้นนี้แซ่บๆ ครับ เปรี้ยวๆ พอดีพอดีหวานๆ นิดนึงนะครับเนาะ มานำกันครับผม มาเบิ่งนำกันครับ ต้นเติมๆ เตี้ยๆ นี่นะครับ บ่สูงครับ นี่ มากินนำกันครับนี่ แจ่ว เฮ้ย แซ่บนะครับเนาะ ครับผม มาครับพี่น้อง มากินแจ่วนำกันครับพี่น้อง มา แจ่วบักแซว เก็บมาแล้วครับ คาต้นครับ สดๆ เลยครับนี่ ครับ อยู่นาเฮานี่นะครับเนาะ บรรยากาศ เลิกงานมาคิดอยากนะครับเนาะ มาพี่น้องมา กัดใส่รถครับ โอ้ เบิ่งครับ แจ่วปลาแดก โอ้ ตอนนะครับ มักตอนก็มีนะครับเด้อ โอ้ มาพี่น้องมา กินนำกันครับ ทำได้ไร ส้มปากนะครับเนาะ คุยแล้วครับนี่ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ โอ้ หอมๆ หลายๆ โอ้ ปลาแดกครับ ตอนใหญ่ๆ ใส่แล้วครับ ครับ แซ่บแฮงครับ เบิดหน่วยแล้วครับ แซ่บครับ กินแบบนี้สิ แซ่บครับ หลายครับ บ่ไกลนะครับ ใกล้ๆ เฮา บักแซว บ่ต้องล้างนะครับ ฝนพุงตกพุงเซานะครับเนาะ ปลอดสารพิษครับ บ่ได้ฉีดยานะครับเนาะ กินนำกันครับ พี่น้องมา แจ่วบักแซว นะครับ แซ่บแซ่บ คุยครับ คุย โอ้ ครับเนาะ ใส่หัวหอม กินนำกันครับ หัวหอมก็มี แต่คนมักข้าวคั่ว พริกป่น ตำเองครับ นี่ครับ กินนำกันครับ สมอยากครับ สมอยาก กินมาหลายมื้อแล้วครับ เพราะว่าถ้ามีเวลามากนะครับเนาะ หลายอย่าง ติดงานครับ ครับ สมปากนะครับเนาะ หาเด็ดก่อนครับเนาะ ไปเบิ่งข้างใน ต่ำๆ ครับ บ่สูง นะครับ นี่ครับ มา แซ่บครับพี่น้อง บ่ได้กินโดนพร้อมนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นกะ แม่เพิ่นกะเด็ดไปแน่ ต่อยไปแน่ครับมื้อนี้ เอาแม่นครับ กะเอาไปดองนะครับเนาะ เอาไปดองสดอย่างแล้ว ดอง โอ้ เก็บไปกินได้ตามฤดูกาล มันก็ได้กินได้โดนนะครับเนาะ ดองก็แซ่บคือกันครับ ถ้าบอกผมว่าก็กินสดก็แซ่บครับเนาะ กินกับแจ่วนี่ แจ่วน้ำ โอ้ แจ่วปลาแดกนี่ สุดยอดครับ มา พี่น้องมา เดี๋ยวเขามักเด้อครับเด้อ มักคุยก็คุย มักจ้ำก็จ้ำ แล้วผมก็คุยนี่แหละครับ แจ่วหลายๆ นะครับ โอ้ มีหัวหอมนำครับเด้อ นี่หั่นหัวหอมใส่พร้อมนี่ มันค่อยกินเข้าไปมันตัดกันครับ นี่ครับ นี่ อย่าใส่มือนะครับ กินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ โอ้ แซ่บๆ มาครับมา โอ้ มาพี่น้องมา กินกันต่อนะครับเนาะ อ๋อ โอ้ กำลังแซ่บ กำลังแซ่บครับ กินคาต้นนะครับเนาะ กินไปหลายเติบแล้วล่ะครับเนาะ เก็บคาต้นนะครับ แซ่บๆ ครับ โอ้ สดดีกว่าครับ สดนะครับเนาะ โอ้ เบิ่งครับ สดนำกันนะครับ ครับนะ แซ่บครับ ในมันออกนะครับเนาะ จะติดคอ <laughs> คดกับกลืน ก็คายดีกว่าครับ มาครับพี่น้อง โอ้ ต่อยากกันไปที่นี่ แซ่บครับ บักแซว ดู แซ่บครับพี่น้อง ต้องกินเบิ่งนะครับเนาะ บักแซว แจ่วปลาแดกนะครับเนาะ แซ่บๆ นะครับเนาะ โอ้ คุยแล้วครับ มาครับมา กัดผุนเหนียวนะครับ นี่ข้างในกับพ่อแล้วครับเนาะ หลายเติบแล้ว ก็อยาก ก็สมอยากครับ ครับ กินนำกันครับพ่อพี่น้อง อ๋อ มันนี่มันจะแซ่บ เอาไก่ๆ ดีกว่าเนาะ ปลาสด กันนะครับพี่น้องเนาะ สดนะ สดครับ โอ้ ปลาแดกครับ ปลาแดก ปลาแดกครับ เผ็ดเยอะครับ แจ่วปลาแดกนัว พริกตำเอง ข้าวคั่วตำเองครับ บ้านเฮา อ๋อ แซ่บครับ กินหลายเติบแล้วครับ ผมก็ขอเก็บคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เพราะว่าเผ็ดแล้วนะครับ แซ่บครับ เผ็ดก็อยากอยู่ครับ แต่ว่ากินส่ำนี้พอนะครับเนาะ ที่แสบท้องนะครับเนาะ ไปกินหลายเติบแล้วล่ะครับ ก็ขอฝากช่องนะครับเด้อ นะครับเนาะ โอเล่บ้านนานะครับเนาะ แต่ก่อนก็เป็นโอเล่แชนแนล บ่าวทองอนะครับเนาะ ชื่อมันยาวโพด มันคนแบบ คนหายากนะครับเนาะ ครับผม ก็ขนาดเฮาหาเองก็หายากอยู่ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ เรียกง่ายๆ ชื่อง่ายๆ พ่อแม่พี่น้องซอยกันเบิ่งกันแชร์นะครับเด้อ ฝากติดตามด้วยนะครับนะ คันเฟซบุ๊กก็ทางเพจก็มีคือกันครับ ก็โอเล่คือกันนะครับ เฟซเดียวกันนี่นะครับ โอเล่บ้านนาคือกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเด้อ ครับผม ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ